เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไปชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda ครับ Honda jazz ปี 05 ครับเครื่องเกียร์ดีสีสวยเลยครับสีสันเงาฉ่ำทั้งคัน บอดี้ดีไม่มีชนหนัก ช่วงล่างแน่นนะครับเครื่องนิ่งความร้อนนิ่งวิ่งทางไกลสบายไม่มีปัญหาเดินนิ่งเดินเรียบ สมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ สวยๆแล้วราคาถูกด้วยครับ 69,000 บาทเท่านั้นเองครับ 69,000 บาทถูกกว่าหน้าเต็นท์นะครับราคาหลักหมื่นไปขับเที่ยวขับโชว์ได้สบายรถยังสวยครับไปขับอวดได้เลย 60,000 กว่าบาทนะครับ แอร์เย็นฉ่ำครับเบาะไม่ขาดเบาะพับเรียบปรับนอนปรับใส่ของได้เกียร์ออโต้ครบทุกเกียร์ กระจกไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนเพลงที่พวงมาลัยได้ แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุดหน้าหลังเดิมๆครับระบบไฟติดครบ สมบูรณ์พร้อมใช้ครับน้ำมันล้วนไม่เคยแก๊สไม่เคยชนหนักไม่เคยจมน้ำเล่มเอกสารครบ ภาษีเดือน5 69ครับภาษีไม่ขาด พร้อมใช้ครับราคาสุดคุ้มก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันครับคันนี้อยู่โคราชเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ